ย่ำทำไมฮะลี่เข้าไปย่ำในถุงทำไม แต่เช้าเลยนะ มิวไม่ได้นอนเลยเนี่ยมิวได้ยินเสียงมิวต้องตื่นมาเนี่ยฮะเจอรี่
ก็ตื่นสิ
มันยังเช้าอยู่เลย
ก็หัดตื่นเช้าสิ
มันยังไม่ถึงเวลาเลย ถ้ายังไม่ถึงเก้าโมงครึ่งอ่ะอย่าเพิ่งทำเสียงดังได้ไหมฮะเจอรี่ให้มิวได้นอนบ้างกลางคืนก็ชอบวิ่ง
บรรยากาศไม่ค่อยดีเลยมิวไม่หัดตื่นหกโมงครึ่งล่ะ ลองไหมลองดูเจอรี่ออกมาเลย เห็นไหมมันไม่มันไม่ได้นอนเลยเจอรี่ไม่ได้เรื่องเลย เอ้า ก็ป้อบอกพี่ว่าให้เหยียบเหยียบเลย ชวนกันเหยียบไม่ใช่เหรอ
เน่เน่ไม่ต้องไปโทษน้องเลยน่ะทำนิสัยแบบนี้อีกแล้วนะเจอรี่ฮะ
ก็เจอรี่กำลังโตอ่ะมันก็ต้องออกกำลังกายยามเช้าอ่ะมันไม่เข้าใจเหรอวัยรุ่นอ่ะเข้าใจไหมวัยรุ่นแมวอ่ะหุยหุยจุ๊บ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 จับได้แล้ว
บุมมาหลุดจากความเลยบุมไม่หานนะนี่นะนี่นะ ดุมันเลยเมลดุมันเลย
เอาเอาตัวรอดเฉยเลยโบ